ข้อที่3เคยโยนมุมแมลงไหมทุกวันนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะ เคยไหม เคยแต่เขาเห็นเขาโยนน่าสนุกดีเนาะ การขว้างมุมแมลงเนี่ยน้องๆเป็นการเคลื่อนที่แบบอะไรครับ กูว่าแล้ว เชื่อไหมมีคนตอบแบบนี้เยอะ บางคนบอกการเคลื่อนที่แบบนี้เป็นการเคลื่อนที่แบบอะไรครับ projectile ไม่ใช่ projectile มันต้องแนวอะไร แนวดิ่ง แต่อันนี้มันแนวอะไรลูก แนวราบอันนี้ไม่ใช่การเคลื่อนที่แบบ projectile เราเรียกว่าแบบวิถีอะไร วิถีโค้งที่จริงตอบว่าวงกลมได้ เพราะว่าการเคลื่อนที่แบบวิถีโค้งใช้หลักการของวงกลม เดี๋ยวน้องไปเรียนม.4 น้องจะเข้าใจเนาะมันวงกลมยังไงวะแต่เขาเรียกว่าวงกลมอย่างเช่นรถเลี้ยวโค้งมอเตอร์ไซค์เลี้ยวโค้งเขาเรียกว่าวงกลมนะเขาเรียกว่าแบบวิถีโค้งแต่ไม่ใช่ projectile อ่ะ ทีเนี้ย สายชนบอกว่า โยนมุมแมลงเนี่ยแล้วก็สามารถวิ่ง แลนมาจับตรงนี้สมมติโยนไปปื๊ดมันวิ่งมาจับตรงนี้ น้องคิดว่าสองอันเนี้ยจุด A กับจุด B อะไรเท่ากัน ใครตอบได้ มวลเท่ากันอ่ะถูก <laughs> บักสายชนมันคงไม่แขนหักขาหักไอ้ขาขาดหรอกมันถึงมวลหาย อะไรเท่ากัน การกระจัดเท่ากันจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดเนี่ยจะเดินหรือจะขว้างมาอยู่ที่เดียวกันเนี่ยเขาเรียกว่าการกระจัดเท่ากัน นะครับ อ่ะมาดูคำถาม มุมแมลงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสม่ำเสมอ ทำไมถึงบอกว่าไม่ คือไม่อ่ะ ถูกเนาะแต่ต้องรู้ด้วยว่าเหตุผลทำไมถึงไม่ เดี๋ยวนะ อ่ะ ใครรู้ว่าความเร็วทำไมถึงสม่ำเสมอไม่ได้ในข้อนี้ ความเร็วน้องต้อง เวลาเรียนฟิสิกส์พี่จะถ่ายทอดเรื่องหนึ่งพยายามคิดถึงเรื่องสเกลากับเวกเตอร์ด้วย มันเป็นปริมาณอะไรความเร็ว ข้อนี้พี่จะบอก อัตราเร็วสม่ำเสมอนี่ผิดแต่ถ้าตอบว่าอัตรา เมื่อกี้เอาใหม่ความเร็วเนี่ยผิดแต่อัตราเร็วเนี่ยถูก อัตราเร็วเนี่ยคงที่ครับ ทำไมความเร็วไม่คงที่แต่อัตราคงที่ เพราะความเร็วเป็นปริมาณ ความเร็วเป็น เวกเตอร์ เวกเตอร์ต้องคิดอะไรด้วย ทิศทาง แต่ตัวนี้มันเป็นสเกลาร์ เด้อ เรียน ระดับไปสอบเนี้ยเราต้องไม่ขี้เกียจนะลูกนะ ต้อง เหนื่อยก็ต้องหาวิธีทำให้ตัวเองหายเหนื่อยนะครับ เดินไปเข้าห้องน้ำไปหาอะไรกิน ในห้องน้ำอะไรประมาณนี้ นะ จะได้ไม่ง่วง เวลาขับรถถ้าพี่ง่วงพี่จะ เดินลงแวะปั๊มแค่นั้นเอง หายง่วง นะ ดังนั้นดูแลตัวเอง น้องๆเห็นไหมว่าในขณะที่มันมีการเคลื่อนที่เนี่ยทิศทางของมันเปลี่ยนไหม เปลี่ยนตลอดเวลา ดังนั้น เวกเตอร์จึงไม่คงที่ ดังนั้นข้อนี้ผิดครับ ทิศไม่คงที่ ตรงนี้น้องคิดว่าทิศมันคงที่ไหม ดังนั้นจำไว้อะไรที่เป็นวิถีโค้งมันจะมีการเปลี่ยนทิศตลอดเวลา อะไรที่เป็นปริมาณเวกเตอร์ตอบได้เลยว่าไม่คงที่ อันนี้พี่พูดชัดแล้วนะ ดังนั้นข้อ1ผิด เขาถามว่าข้อใดถูกต้อง ข้อ2มุมแมลงเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง ความเร่งเป็นปริมาณเวกเตอร์หรือสเกลาร์ แสดงว่าน้องยังไม่แม่น งั้นเรามีเวลาจำกัดเราเขียนกัน ปริมาณเวกเตอร์มีอะไรบ้าง กลับมาเรียนเนื้อหาเริ่มต้นใหม่นะครับ เวกเตอร์กับสเกลาร์เป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจก่อนเรียนวิชาฟิสิกส์ นะ อ้าว เวกเตอร์ได้แก่ ความสองอย่างคือความเร็ว กับ ความเร่ง อันนี้สอนแบบเทคนิคในการจำก่อนนะ แต่ถ้าอะไรขึ้นต้นด้วยคำว่าความ จะเป็นสเกลาร์หมดเลย ยกเว้น2ความนี้ พี่ช่วยเยอะไหมตัวนี้ เยอะแล้วนะ อะไรที่มีคำว่าความขึ้นต้น เช่นความเร็วความเร่งต่อเวกเตอร์ แต่ถ้าเป็นความสว่าง อ้าวจดเลย ความอะไรอีก ความดัน ความอะไรอีก หนาแน่น ได้ ความหนาแน่น ความร้อน พลังงานความร้อน หรือจะเรียกว่าพลังงานก็ได้ ความร้อนเป็นพลังงาน หรือจะเรียกว่างานก็ได้ อันนี้ง่ายละ ความเร็วความเร่งเป็นเวกเตอร์ อะไรเป็นเวกเตอร์อีก แรง การอะไร กระจัด ระยะทางเป็นอะไรลูก สเกลาร์นะ ระยะทางเป็นสเกลาร์ อะไรที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าอัตรา อะไรที่มีคำว่าอัตราแล้ว ลงท้ายต่างๆ เช่น อัตราเคมี อัตราเร็ว อัตราเร่ง อัตราการทำงาน อะไรประมาณนี้ อะไรที่มีคำว่าอัตราเนี่ยเป็นสเกลาร์หมดเลย แล้วก็เวลา โอ้เยอะน้องๆที่จริงอ่ะอีกตัวหนึ่งเวกเตอร์มีโมเมนตัม แต่ โมเมนตัมกับโมอะไรด้วย โมเมนต์มี2ทิศทางคือโมเมนต์ทิศตามกับทิศทวนเข็มนาฬิกา อะไรอีก หายใจบ่ทัน เนื้อหาเยอะเกิน มีใครเสนออะไรเพิ่มเติมไหม ไปหาเอาเองไปอ่านเอาเอง นี่คือกระชับเวลาให้ อ่ะ วันนี้พวกเราตั้งใจมากสงสัยโดนบีบมาเยอะว่าฟิสิกส์สำคัญก็จริงนะครับ โอเคดีมากดังนั้นข้อนี้ข้อ2ผิดเนาะ ข้อ3มาดูกันความเร็วเฉลี่ย ของสายชนและมุมแมลงไม่เท่ากันจริงไหม หรือจะดูข้อ4ก่อนมุมแมลงมีระยะทางเคลื่อนที่ มากกว่าการกระจัดข้อไหนถูกกว่ากัน ตอบข้อ4ครับ ใครตอบข้อ4บ้างเมื่อกี้ก่อนพี่เฉลย ดีมากเพราะว่าระยะทางเนี่ยเราจะวัดตามความโค้งเส้นจริง แต่การกระจัดเนี่ยเราจะวัดแค่ตรงนี้ เป็นเส้นตรงเสมอ ปริมาณเวกเตอร์ต้องเป็นเส้นตรงเสมอนะครับ โอเค อ่ะ จบข้อนี้พี่ว่าไม่ยากนะถ้าใครมาเจอ choice ข้อที่4นี่ตอบได้เลย พี่ถามว่า มีเหตุการณ์ไหนไหมที่การกระจัดจะมากกว่าระยะทาง ถ้ามียกตัวอย่าง เท่ากันได้ไหม โอเคดีมาก มีคนแม่นอยู่ทุกคนจำไว้ว่า ระยะทาง ดีมากดีมากจะต้อง มากกว่าหรือเท่ากับการกระจัด ซึ่งการกระจัดจะมากกว่าไม่ได้เอ้า โทษ การกระจัด ใครรู้บ้างระยะทางกับการกระจัดเนี่ย ใช้ s กับใช้ s เวกเตอร์ แต่ถ้าน้องไปเรียนม.4 ในหลักสูตรใหม่ ระยะทางใช้ตัว d ส่วนการกระจัดใช้ delta x vector แต่เขาก็ยังนิยมใช้ตัวนี้อยู่นะลูกในหนังสือหลายเล่มยังใช้ตัวเดิมแต่ในหนังสือสสวทเนี่ยใช้ตัวนี้แล้ว ซึ่งสูตรมันก็จะตีกัน อะไรนะ v เท่ากับ u บวก at อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้จะสอนอยู่สูตรพวกนี้มันจะเปลี่ยนเป็นตัวแปรพวกนี้หมดเลย แต่ว่าสำหรับพี่ก็ยังต้องใช้ตัวนี้เหมือนเดิมครับมันจะได้ไม่งง อ้าว ระยะทางกับการกระจัดมันจะมีค่าเท่ากันตอนไหน ตอนที่เป็น เส้นตรง เท่านั้น พี่เขียนกระชับนะมันจะเท่ากันกรณีเดียวคือเป็นเส้นตรง เท่านั้นและ ไม่กลับทิศ ห้ามเดินถอยหลัง ถ้าพี่เดินไปข้างหน้าเนี่ย การกระจัดกับ ระยะทางเท่ากันไหม แต่ถ้าพี่ถอยหลังใครจะมากกว่า ระยะทางมันจะมากกว่าทันทีเพราะว่า มันคือการเคลื่อนที่จริงๆแต่ว่าการกระจัดเนี่ยเอาแค่จุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้ายมันจะสั้นกว่า อ่ะจบการกระจัดเป็นศูนย์ตอนไหนก็คือกลับมาที่เดิมใช่ไหมเดินเป็นวงกลมหรือวิ่งรอบสนามกลับมาที่เดิมการกระจัดก็เป็น ศูนย์อันนี้ เบสิกมากๆ